สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ อากาศหมอกแห้งๆครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เรามา ใส่กุ้งเนาะครับ ใส่กุ้งใส่ซิว ทุ่งนาเราแหละครับเนี่ยนี่แหละครับที่ค้า ยากเกี่ยวข้าวบ่ได้ลงคลิปจักเที่ยนะครับ ถึงข้าว ถึงฝนเนาะครับฝนก็ตกเพราะฝน หาหม้องตากข้าวก็ยากหลายครับพี่น้องนี่นี่แหละครับทุ่งนาเราก็บ่อยู่ไกลบ้าน นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านแหละ ขี่รถจากบ้านมาคราวเดียว สิเหลียวเห็น ใกล้ๆแล้วครับ นี่แหละครับ แต่นา ก็ได้เข้าหลายเติบอยู่เนาะครับปีนะ เพราะว่า พี่น้องบางคนบอกว่าได้ทบครึ่งพุ่นแล้วครับปีนี้เขาได้หลายคัก ของเราก็ได้หลายอยู่แหละครับเขาก็งามอยู่เนาะครับ บางเจ้าเพิ่นก็บ่ทันได้เกี่ยวก็มีครับนาใกล้กันนะ เมื่อวานเรามาใส่บัง กุ้งใส่ซิวไว้ สิได้บุญนะครับสิได้ก้อยบุญนะ แต่ไปดูนี่เบิ่งนำกันเนาะครับนี่แหละอยู่ใกล้ๆครับสระหลวงนี่แหละสระของลอกอยู่นาเฮานี่แหละครับพี่น้อง บ่ใช่ว่าอยู่ไกลดอกครับ ไปเบิ่งนำกันล่ะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ได้ก้อยย้อนบ่ มาฮอดหนองแล้วครับบัดนี้ จากข้ามให้นามาเฮาบ่พอสิบวาย้อนนะครับ ทุ่งนาเฮากับหนองเนาะครับเป็นของลอกขุดไม้นะครับ นี่พี่น้อง ครับบังไอ้มุ้งเขียวที่เราใส่ครับ เพื่อที่กั้นเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับนะสำหรับนา เป็นช่วงเป็นช่วงอันนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ นี่อีกช่วงหนึ่ง เป็นน้ำกั้นไว้กันมันแห้งเนาะครับ เป็นช่วงนาซื้อนะ นี่แหละครับของนี่แหละเขาที่ใส่ไว้ ก็ไปยามเบิ้งแล้วครับมาเริ่มยามทั้งนี้ก่อน อยู่คนละฝั่งครับ สิถือบ่ ลืมเปลี่ยนรองเท้าพี่น้องเอ้ย ขี่รถได้มาเลย เบื้องหลังนี่ดูครับมันจะมีปลาให้จักตัววะ อืม คืออยู่เลยเหรอ อืม อีปู อีปูก็มีครับ อืมเขาทาอยู่ โอ้ฟังกระสั้นๆพี่น้อง นี่ก้อยแล้วเลยซ้อมเบิ่งอ่ะ นี่ก็หลายตัวเติบอยู่นะครับ อืม ไปเบิ่งหลังไม่อีกคนครับ เบื้องหลังนี่ครับ ถือบ่ โอ้ ถืออยู่บ่หลายครับ หลังนี้บ่หลายปานใด แต่ก็ถืออยู่นะครับ ถือว่า สิได้ก้อยอยู่ดอกครับมื้อนี้ เบิ่งอีกครับ เบิ่งสองหลังนี่ครับเนี่ย ถืออยู่ครับ แต่ฟังมันสั่นครับถ่ายบ่ได้ <laughs> ย้านมือตกน้ำนะครับเนี่ย ก็ถือว่าได้สองหลังนี่หมานอยู่ครับเนี่ย หลายเติบอยู่ครับ ไปไปเบิ่งหนองใหม่อีกครับไปเบิ่งหลังใหม่อีก มาเบิ่ง หลังสุดท้ายปลายคลองของเราแล้วล่ะครับนะ ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่แหละเนาะครับเนาะมันถือแน่บ่ถือแน่ นี่ครับหลังสุดท้ายของเราเป็นได โอ้ยมีแต่อีปูพี่น้องเอ้ย กุ้งก็ได้อยู่แหละครับ อืม ถืออยู่แหละครับ หลายเติบอยู่ ไปงับให้เบิ่งนะครับ ถืออยู่แหละครับหลายเติบเติบอยู่ ว้าพี่น้อง ถือว่าได้หลายอยู่นะครับ ไปครับกลับบ้านไปเบิ่ง ตอนท่อนใส่หม้อใส่กระมังทีเดียวพุ่นแหละครับเนาะบัดนี้ กลับบ้านไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านพุ่นแหละครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องโอ้ยไปยามบังไอ้ยามอันนี้ก็ หมอกแห้งครับครับกลับบ้านเรายังบ่ทันเซาหมอกอยู่ หลังแรกฮอดใส่ทั้งเบิดสิบหลังเด้อครับ ยามฟ้าวๆครับ เบิ่งทรงเราคิดได้ก้อยอยู่เลยครับ ปูถึงหยังเอาโลด เพิ่นใส่กันได้ผู้ละเป็น โลสองโลหมู่กันไปใส่ สิบสองหลัง ได้สี่โลซั่นครับ ผมละงึดหลาย เฮ็ดจั่งใดกุ้งสี่โล เลยลองไปใส่นำเขานะครับ แต่ก็ที่รู้ๆว่าสิได้ก้อยอยู่ดอก เอาคือบอก โอ้หลังนี้เข้าท่าเว้ย หลายเติบเว้ย ปู ปูทั้งหอย ปูดองพร้อม ปูดองกินกับตำมะกอ เอ้า หลังสุดท้ายละเบิดละ เบิดทอนี่ เกี่ยง โอ้ปูขึ้นทง เบิดแล้วพี่น้อง สิบลังครับมื้อนี้ของเฮา บังเฮาสิบลังโอ้นี่ปูกัดขาดไปเลยวะ สิบลังก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ อืม โอ้แห้งหน่อยหอยแห้งมากินตึมเนาะ เอาถิ่มตั้งหมดหลายได้อยู่ ตรงหน้าก็ได้ แล้วมาใส่อีปูดู ยำใส่กุ้งตายไปแล้ว กำลังดองพอดี กุ้งเฮาครับ แล้วสิก้อย สิก้อยสู่พี่น้องกินมื้อนี้เช้านี้แหละครับ ได้หลายอยู่นะครับ สมว่ามันหามันของใหม่ก็ได้ อ่ะ ถ่ายภาพหน้าปกงามก้อยค่อยพกเฮ็ดปกกันติ ฮะ มาเบิ่งผลงานของเฮาครับพี่น้องมื้อน่ะ นี่ครับ กุ้งเฮาครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ก็อีปู ปูกำลังพอดองแล้วครับเนี่ยตัวงามเด้ กำลังเป็นตัวดองแล้วครับ ก็ถือว่าได้ปูมาดองกับได้กุ้งมาก้อยอยู่นะครับเนี่ย สำหรับเช้านี้ของเฮาครับ มีความหมายมาฝากพี่น้องเท่านี้แหละครับคลิปเนี่ย เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ ขอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่พี่น้องเบิ่งอีกครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ